บ่พูดมื้อนี้บักนะ
สวัสดีจ้า สุผู้สุคน มื้อนี้มาดามก็มากินข้าวนอกสถานที่เด้อจ้า เพราะว่าอยู่ข้างเทิงลมแฮงๆ นะคะ ก็เลย
มาดาม
จักบาทละเท่านี้
50 บาท
ได้ฉายาใหม่อีกแล้ว มาดามเตือนกลายเป็นหมาดำ มื้อนี้ก็กินข้าวกับมีส้ม อิหยังก่อนนี่แม่ ส้มผัก อันนี้ก็เป็นอิหยังก่อน ก้อย ลาบเลือด
แล้วเป็นยังบ่ซอยจุมา โอ้ย ไปเขาก้อย
อันนั้นก็เป็นอ่อมฝีมือคุณพ่อ แล้วก็มีป่น แล้วก็มีแจ่ว แล้วก็มีปลาแดก ปลาแดกก็มีปลาแดกแมงดอกแมงดา
แจ่วแจ่วแห้ง
ปลาแดกแมงดากับปลาแดกบ่แมงดานะคะ
ใส่น้ำด้วยนะ
มาค่ะ อันนี้ก็ปลาทูก็ซื้อมาเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว พู้นอีหนึ่งหิวข้าวแฮง ฮ้องงาวงาวอยู่มื้อเช้า
เอามาซื้อให้มันเนี่ย มีพันธุ์ดีๆ บ่
เซิงหยัง
เซิงแมว
เซิงแมว ปานเพิ่นสิเลี้ยงมันได้
เอาไปผูดแล้วเนาะ
แซ่บๆ จ้า ให้เบิ่งกินให้เบิ่งกันนะ แซ่บบ่ให้เบิ่ง เออ อุ้ย คือสิมักคัก พูน เข้าคำบักใหญ่ พูน สองเทื่อ คุณแม่ก็หน้าบูดหน้าเน่าตลอดเวลาโลดเนาะ จักเพิ่นซีเรียสเรื่องหยัง
น้ำตากูแตก
เป็นหยัง
กูถึงว่าหนาว
เป็นหยังบ่ขาด
บักนั่นก็มีแต่นอน มีแต่นอนเด้บักห่านี่
คนมัน
เออ นะคะ